สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่งานแห่หลวงพ่อนะคะ งานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ปีนี้จัดขึ้นที่ศาลากลางเช่นเดิมนะคะ มี 10 วัน ตั้งแต่วันนี้นะ วันนี้เป็นวันแรก วันนี้เราได้มาเที่ยววันแรกเลย มีทั้งหมด 10 คืน เริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ 5 เนาะถึงวันที่ 14 นะคะ 10 วัน เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเที่ยวชมกันค่ะ ปีนี้คึกคักนะคะ หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าของทางเข้างานนะ โอ้โหผู้คนเยอะมาก ที่จอดรถก็จะแน่นหน่อยนะ แต่พอดีวันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มานะ ก็หาที่จอดง่าย
ไม่จอด เรียกว่าจอด
ปีนี้สบายๆเลย ก็พยายามรักษามาตรการไว้เช่นเดิมนะคะ อ๋อ มีการผ่านเครื่องตรวจจับนะคะ ด้านนี้เป็นกองอำนวยการที่มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลรักษาความปลอดภัย เราเดินเข้าผ่านเข้าเครื่องพวกนี้นะ อาจจะเป็นเรื่องของการห้ามพกพาอาวุธ คึกคักมากนะคะ งานที่จัดขึ้นปีนี้ เป็นปีที่132นะคะ ที่จัดงานประจำปี วันนี้ก็มีขบวนแห่บก ตอนช่วงเช้า ก็ยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็วันที่8ก็จะมีการแห่หลวงพ่อไปทางน้ำนะ ซึ่งเป็นวันลอยกระทงอ๋อเขาเริ่มแห่ตั้งแต่วันที่7วันที่7จะแห่จาก หน้าวัดขึ้นไปทาง บ้านโพแล้วก็ไปออกทางบางปะกง แล้วส่วนวันที่8ซึ่งเป็นวันลอยกระทงก็จะแห่จากหน้าโบสถ์
กฎหมาย
ขึ้นไปทางบางคล้านะ โอ้ตอนนี้คือคักมาก อันนี้ก็เป็น จุดเช็คอิน เช่นเดิมนะ ดูสีสันสวยสด
หรือว่าหน้าที่หัวหน้าหน่วยของท่าน ในกรณี
เป็นจุดเช็คอินนะด่านแรกที่เราได้เข้างาน จุดนี้ก็เป็นจุดที่ทุกคนต้องมาแวะถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไป
ก็มาในแรกก็ ปัญหาและการสอบถามก็ทุกปีแต่ก็จะพยายามว่าเดี๋ยวจะไปดูที่ว่าเราจะมีวิธีการจัดการจราจร
เป็นอุโมงค์ไฟสวยๆนะ
ในภาวะปกติในภาวะที่มีการจัดกิจกรรมเรื่องต่างๆในพื้นที่เนี่ยเราจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับถ้าเราจัดระบบให้ดีเราก็จะเหนื่อยน้อยลงเราก็จะใช้คนน้อยลงคนก็จะเหนื่อยนะครับก็ฝากพวกเราท่านมีประสบการณ์ท่านเห็นตรงไหนที่เขาจัดระบบระเบียบดีมาเสนอผู้ว่ามาเสนอผู้ว่าผู้ว่าก็จะทำ
สวยๆ แสงสีสวยนะคะ ที่เห็นด้านหน้านั่นก็จะเป็นโซนเฟอร์นิเจอร์ รถไถ เดี๋ยวเราไปด้านนี้นะ
ทอดครับ
เราไปดูหาอาหารของกินกัน
ไม่ขาวไม่แข็งนะครับ ไข่มันทอดของด่านอร่อยอร่อยนะ
อันนี้เป็นบรรยากาศหมูย่าง นั่งทานกันเลยนะ ร้านค้าอร่อยๆก็มาออกบูธกันเยอะ
กระเป๋าตังค์แล้วอุ่นใจเลยเนาะหนูเนาะวันนี้เที่ยวได้ทั้งคืนเนาะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โซน ปลาโป่งนะ
เอามา 5,000วันนี้อย่าให้หมดนะเอาเลยครับพ่อลูกหล่อ โดนตรงไหนก็ได้เนาะอย่าให้มันปักนะครับ
มาลองความแม่นหน่อยไหม
เบาๆอย่าที่รักหมุนหน่อยหมุนหน่อยลูกหมุนหน่อย
โอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่มาก
เอ้ ยอีหนูนั่นแหละนั่นแหละคนสวยครับหนึ่งตัว เฮ้ยโอ้โห
นี่ปลาลูกดอก
อ๋อ
นี่อันนี
ขอบคุณค้รับผม
ของชอบเลย ปืนจุกน้ำปลานะ
พ่อหล่อครับเดี๋ยวพี่โชว์เก็บให้หน่อย นี่อันนี้ไม่ปักอย่างนี้ได้หนึ่งตัว อันเดียวได้เลยอันนี้คือปลาไม่ให้มันปักพี่ปลาห้ามปักอันนี้ก็สวยมาฝั่งนี้เดี๋ยวหนูทำให้ดู
ปลาไม่ปักปลาไม่ติด
ปลาไม่ติด ลูกดอกหล่นอย่างนี้เลือกได้ทั้งร้านเลยนะครับใช้ด้านไหนของลูกดอกก็ได้พี่หยิบส่วนไหนก็ได้นะครับมันหล่นแล้วเอาไปเลย
น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราลองซะหน่อย
ให้ตัวใหญ่พี่เลือกได้ทั้งร้านเลยครับ
เอาไหม
มาเขาหล่อลองสักยี่ไหมเอาอุดหนุนพี่หน่อยไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวพี่ไปกดไลค์ให้ในแอดมินเพจของนาย
อันนี้เป็นปืนจุกน้ำปลานะ อ๋อปลา ตุ๊กตาที่บนชั้นหล่นนะแล้วก็มาแลกตัวที่แขวนอยู่ข้างบน ตอนนี้เราเข้ามาโซนของเล่นนะ อันนี้เป็นปลา
โอเคครับท่านวิทยาก่อนท่านหมดเวลาครับขอบคุณมากมาย
ได้ไปอยู่ข้างบนได้
นะ
เชิญค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป ค่าตั๋วคนละ50 บาท
เชิญค่ะชมการแสดง
เป็นการโชว์พร้อมกันนะ ทั้งรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์นะ โอ้สุดยอด ถ่ายรู้เรื่องปะเนี่ย เอารถยนต์ขึ้นรถ ทีนี้รอบต่อไปเป็นรถยนต์แล้วนะ เขาใช้รถ NV นะนิสสัน NV สมัยก่อนแอดเคยใช้รถรุ่นนี้อยู่ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวเราต้องหาหลัก โอ้
นี่เลย
โอ้ย สุดยอดเลย เราก็ตื่นเต้นไปด้วย มาเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อกันนะ สนุกกับตอนคน
สวัสดีครับในสามรอบที่การพิสูจน์กันนะเอาไปเลยตรงเข้ามาได้ไหมครับ หัวหน้าซื้อมาได้พอแล้ว จบ
อันนี้ก็เป็นบ้านผีสิงนะ อ๋อแต่นั่งรถเข้าไป อ๋อใช้เป็นนั่งรถ
อย่าบอกว่าเดินหานะ
อันนี้ก็เป็น บ้านลูกโป่งนะเด็กๆชอบนะโหอันใหญ่มาก
2 ชั่วโมงได้แล้ว
โหหลังใหญ่มากเลย
ทำไมไม่หลาย
นี่เหมาะกับน้องๆหนูๆนะ เดี๋ยวอันนี้เราสนใจอันนี้นะ โอ้อันนี้
เอาเพื่อนแล้วไม่พอ ไม่ทันแล้วในเสียเวลาแล้วนะจ้า
โอ้ เขาเก่งมากเลยเขาสามารถยืนตรงกลางได้นะ ล่วงแล้วล่วงแล้ว โอ้ยืนเขาทรงตัวเก่งมากเลยอ่ะ
สนุกแล้วกันแล้วนะเสียเวลาเลยค่ะ
เรามาเจอเครื่องเล่นใหม่นะ
โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเนี่ย แล้วไปเที่ยว
ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเล่นยังไง เดี๋ยวเรารอดูกัน อ๋อหมุน
นี่อะไรโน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  มา
โอ้ย โอ้ย เร็วมากเลย โอ้ย ลงมาอ้วกอ่ะ ลงมาอ้วกแตก
แล้วไม่ชัดแถวเราครับ
โอ้มันหมุนเร็วมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ตอนนี้หัวแถวอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ หลักของไปอยู่ตรงแล้ว
ตายตายตายขืนขึ้นไปตายแน่ โอ้อันนี้น่าสนุกมาก
บอลลงไปดูด้วยนะบอล
อันรอบหน้านะคะรอบหน้านะคะ หยุดแค่สองพี่น้องคนเล็กนะฮะ รอบหน้า
โอ้เครื่องเล่นใหญ่ๆเยอะเลยนะ
รอบหน้าหยุดแค่สองพี่น้องคนเล็กนะฮะ
อย่างนี้สนุกสนานถูกใจวัยรุ่นนะ
อะไร โทรศัพท์ให้
ไหวนะไหวนะ เปิดโชว์แล้วนะรอบนี้
โอ้ยไม่มีเสียงกรี๊ดเลย
แล้วไม่จะพร้อมครับเรียนเชิญเข้ามาเลย ไอ้เวลาเขามาถึงนะครับ
ยังไหวไหมยังไหวไหม ไม่ไหวบอกไหวจ้าไม่ไหวบอกไหว
โอ้โหแล้ว
ไปกันต่อรอบนี้
เสียงมาแล้วเสียงมา
จะไปออกหน้าประตูเลยนะ
เสียงมาแล้ว อันนี้ก็แนว เด็กน้อยหน่อยนะ เข้าไปอยู่ในลูกโป่ง
ยังไหวไหมยังไหวไหม
พร้อม เชิญเข้ามาเลย
ไม่ไหวบอกไหวจ้าไปกันต่อรอบนี้เลย
เชิญเข้ามาเลย ซื้อบัตรเราได้เลยฮะ พอยังพอยัง
อ๋อสนุก
อ่ะรอบใหม่นะคะฟังดีเจนะคะคนไหนที่จะฝากของนะคะ ทีมงานเราไม่ว่านะยินดีด้วยฮะ
อันนี้ เอาใจคุณหนูนะ
มาเลยมาตรงนี้
ด้านนี้ก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะ แสงสีสวยงามมาก
พอยังพอยัง พอหรือยังคะ
โอ้เครื่องเล่นเยอะนะ
พอหรือยังคะ
ทั้งเด็กโตเด็กเล็กเยอะแยะเลย
พอยังเซ็
โอ้เด็กๆมาสนุกแน่นอน
พอยังพอยัง
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ มีชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน
เรียนเชิญนะคะ ส่งบัตรเลยนะคะส่งบัตรขึ้นเลย เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ สองอย่าง
โอเคครับ
สองอย่างค่ะสองรายการค่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วเลย ปิกอัพด้วยนะคะมอเตอร์ไซค์ด้วย ปิกอัพด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วยเร็ว
โอ้รถไต่ถังหมุนอีกแล้ว
ดูชมการแสดงมาแล้ว ซื้อบัตรซื้อ
คนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเดิน แน่นๆนิดนึงเราก็ต้อง มีมาตรการสวมหน้ากาก ล้างมือ บ่อยๆนะ เรามาเดินดูของกินกันดีกว่า โอ้น่าทานมาก พริกหนุ่มทรงเครื่องนะ ไส้แตก โอ้อันนี้น่ากินมาก ของกินเยอะมากค่ะ น่าทานไปหมดทุกร้านเลย
ถ้าใส่ดอกได้ฝั่งนู้นแล้ว
ตอนนี้เราผ่านร้านปลาโป่ง
ถ้าใส่สองได้ตัวใหญ่ ปลาเพิ่มไหมล่ะ
เดี๋ยวเราแวะดู
สะสมได้ไอ้ว่าดิ ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว สะสมได้ สะสมได้เอา สะสมก่อน ไอ้ว่า ไอ้เนี่ยใบ เอา
ถ้าปลาแล้วติดได้ตัวใหญ่เลยนะ
เอาดิ ปลาเพิ่มเอา เอาสิ
อันนี้เป็นเกมตักปลานะ3 ไม้20 บาท เดี๋ยวดูดิเขาเล่นยังไง อ๋อเขาให้ไม้อย่างนี้มา ต้องตักให้ไวนะไม่งั้นกระดาษมันเปื่อย จุ่มปุ๊บต้องฟักเลย โอ้ ลูกค้าเยอะเลย ตรงนี้เป็นร้าน ขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง อ๋อเขามีให้ป้อนนมหมู โอ้ยดูหมูน้อย เจ้าเก๋อ โอ้ยอยากกินนมเหรอ
ดอกเดียวได้ตัวใหญ่ครับดอกละตัว
ขายสัตว์เลี้ยง ขายกระต่ายขายหนู อันนี้เป็นหนูแฮมสเตอร์นะ โอ้ร้านค้าเยอะปีนี้ มีนกด้วย
หนึ่งลูกได้หนึ่งตัวใหญ่ครับปืนไหนได้ลูกเลือกใหม่ได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็น ปลาโป่ง
ปืนไหนไม่แดงเลือกใหม่ได้เลยนะคะ
ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ถ้าโดนเป้าค่ะ
ครับผม
โดนเป้าลูกละ100
ได้แจกตัวใหญ่ครับ
ได้ไปปลายเบาๆ
อ๋ออันนี้เป็นการยิงนะ แล้วน้องลิงจะกระตุก จะเต้น
เป้า ไม่ต้องรีบนะคะ
ต้องปาบอล
อันนี้เกมใหม่แล้วก็ได้ลองมา
ให้โดนเป้า
ตัว
เนี่ยไหม
หนึ่งแล้วตัวใหญ่
เดี๋ยวเราดูพี่เขา
อันนี้เกมใหม่แล้วก่อนได้ครับลองมาฟรีไม่จ่ายตังค์ มีที่นี่ที่เดียวนะที่อื่นไม่มีลองมาฟรีลองฟรี
ไม่เห็นเต้นเลย
หนึ่งตัวครับเลือกเลย
อ๋อต้องล้มเลย ต้องล้มเลย
เปลี่ยนอันนี้เลือกได้นะครับพี่สาว
อ๋อต้องล้มเลย
ข้างบนเลือกได้ครับนี่ดู
ถึงจะเต้น
ยาวเลยว่า
เจ๊ไม่มีหรอก
เห็นไหม
พี่จ๋า 200ได้4
แถบ
ลูกค่ะ
แถบบน
มาเลยจ้ะ
แล้วก็
เอาแถบบนนี้ก็ได้
เสร็จแล้วก็เลือกตุ๊กตา
จริงจริงนะคะ
มุมนี้ก็จะเป็น โซนของเล่นเนาะ เขาก็จัดมุมเหลี่ยมได้ดีโอ้ขนาดวันนี้วันแรกนะ คนแน่นมาก เพลิดเพลินนะคะ แต่บางช่วงจะเดินอึดอัดหน่อย เพราะว่าคนแน่น ก็แนะนำให้มาตั้งแต่หัวค่ำนะ ยิ่ง ดึกขึ้นคนก็ยิ่งเยอะ โดยเฉพาะถ้าเกิดมีพาเด็กๆมาเที่ยวด้วยนะ อันนี้เราก็เดิน วนมาจนถึงทางใกล้ๆทางออกแล้วนะ เดี๋ยวเรา ออกด้านนี้เลยไหม ออกด้านนี้ อันนี้เป็นประตูที่เราเข้ามาตอนแรกนะ เราก็เดินวน คนก็ยังทยอยมากันอยู่เรื่อยๆนะ
ราชาต้องประชาค่ะสุโขทัย
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ปีหน้านะคะ ก็เดินทางกลับบ้านทุกคนโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ